สวัสดีกันด้วยทุกท่านกับคุณสวัสดีกันด้วยทุกท่านกับคุณนายแคทเกมมิ่งกับเกม Minecraft เป็นเช่นเคยนะอยู่ใน อยู่ใน
Minecraft Survivor Story อี พี หนึ่งนะครับผม อ่ะ โอเค ผมแนะนำตัวบ้างดีกว่านะครับ อ่ะ แป๊บนึงนะครับ อ่ะ มาเข้ากล้องด้วยแล้ว
มา
สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับผม ตอนนี้อยู่กับ Test Gaming นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น Survivor Story อี พี หนึ่ง กับคุณมิสเตอร์จัมนั่นเองนะครับผม
เราก็จะมาเล่นกับคุณสตาร์สตาร์เว่น
โอเคครับผมอ่ะ
สตาร์เว่นเจอหลาน
ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
เริ่มกันเลย
เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
ก็สโลแกนนะผมเพิ่งคิดได้เมื่อวาน ก็ถึงคุณ
อ่า
ถึงคุณจะเป็นคนหน้าตาไม่ดีพ่อไม่รวยแม่ไม่หล่อนะฮะคนคนไม่จีบนะก็สามารถดูได้นั่นเองนะครับ
ไงเขาจะสกิดอาร์ตเลยรู้ป่ะมีไม้ดัน
เขาจะเขาจะไปสำรวจ
สำรวจมันจะใช้มันจะใช้นั่นเองเข็มทิศไม่ได้ดิคือเราชอบสร้างบ้านตรงจุดเกิดแบบคือมันจะได้ใช้เข็มทิศได้ว่าเข็มทิศมันจะบอก
เกาะหิมะ
ตรงเตียงมันก็จะไม่บอก นี่ก็ถือว่าสอนมาครับ
ก็สำหรับผู้เล่นใหม่
น่าจะไม่มีหรอกเนาะ
ก็ถ้า
นะครับผม คลิปนี้นะครับผมเป็นวันที่ไฟดับในซอยผมมากผม
คลิปนี้นะเป็นวันที่
มาก
ช่วงแรกๆนะเราก็จะถ่ายกันแต่ซึ่งไฟมันดับ ไฟไฟไม่มีเลยถ่ายกันไม่ได้นะ หมี นั่นหมี หมีหอย
อย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็น
ตุ๊กตาหมีหอย
อืม ประมาณนั้นนะ
น้ำแอปเปิ้ลในน้ำน้ำแอปเปิ้ลในน้ำกะทิอย่าอย่าผวน
ให้หัว
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นแอป
โอเค เดี๋ยวเราสร้างบ้านใต้ดินกันดีกว่านะครับ
ทำไมอะตรงนี้ไม่ได้หรอ
สร้างบ้านครับผม
ตรงนี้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 มาเนี่ยตรงนี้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 บริเวณจุดเกิดเลย
นี่ตรงนี้นี่มันมีถ้ำให้เนี่ยตรงนี้
นี่เอาเอาตรงนี้
ขุดเชื่อมต่อตรงนี้
จะเถียงมิสเตอร์จัมเหรอ พึ่งสิคุณลงไปก่อนโอ้ยจะปังได้ไหมไอ้ตาแว่น
ดินร้อย
เอาไปขุดหินไปขุดหินมา พี่ขุดหินไหม จงมี
ไม่เรา
แม่งมีดหรืออะไรวะน่ะ ดูดูดูดินปาดดูดินเอาขี้เอาขี้ปลาอัดหน้านี่
โอเคเดี๋ยวผม
ขี้ปลาใส่
ท่านไปตัดไม้หน่อยเดี๋ยวผมขุดอ่ะท่าน อ่ะเอาไป แต่ให้เยอะที่สุดที่จะขุดเลย
บูชายัน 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 บูชา ยัน
เย่
บูชายันนี่คือ
โย
นี่คือการบูชายัน เข้าสู่รู
มีมีรูเฮ้ยเจอโคว่ะ
บูชายัน
โย
ชายัน
โย
บูชายัน
โย
นายมาดูเขานายมาดูเขาบูชายัน
โย
บูชายัน
โย
บูชายันนายมาดูนายมาดู
เดี๋ยว
บูชายัน
โคอยู่ครับ
บูชายัน บูชายันหมาบอกทำอะไรวะ บูชายัน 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 บูชายัน
สิบห้าทีนะเดี๋ยวเราเตรียมตัว
ไม่ไม่ไม่น่าตีหมาเลย เย่ วายกัดไม่เข้าวาย เย่ไม่ต้อง แต่มันจะกระโดดตัดหน้า It's something wrong
อย่าให้รู้นะใครทำร้ายสัตว์
ต้องไปตีกูตึ๊ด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 
ผมจะพูดว่าไอสัตว์เดรัจฉานตัวเอง
ไม้ทำลายป่า ทำให้ป่าทำให้หมาสุขใจ
เย่นะ
หมาชอบกัดต้นไม้
เอ้ย
กิน หมามันไม่กินเนื้อหมา มังสวิรัติ
โอ้
เรามากินหมากัน
มานะครับ
เรามากินหมา เรามาเรามากินหมากันเพื่อความสุขสันต์ หมาอร่อยจุงเบย
มาคนเวียดนามเหรอฮะ ตรงนี้มีโคอีก
อืม กระตา
เอาโดหินอีกโอ้โหยิ่งเลว
กระตา ตบดิ
นี่อะไร ได้ไง ไม่คือได้ไง
ให้ขุดดิ่ง
ได้มาได้ขุดดินเลย
ไม่
ไม้ได้มาเยอะเนี่ย
ก็ได้มาประมาณหกสิบห้าอันพอดีมั้งแต่ไม้ยังไม่แปรรูปหนึ่งอัน ก็กลายเป็นสิบเก้า หรือว่าตัดแค่ไม้หนึ่งต้น
ครับวางไว้ตรงนี้แล้วกัน
เราอยู่เราอยู่ในห้องนี้เลยไหม เราอยู่ในนี้เลยไหม
ไม่ เราอยู่ตรงนี้
เราจะอยู่ในนี้เลยแล้วก็ขุดให้เป็นเป็นว่างๆไม่เอาอ่ะ
เก็บหินเก็บ ตรงนี้นะ
จะได้คราฟที่ขุดหินเพื่อความขุดไว
คนละด้านคนละด้าน
ยี่สิบสามยี่สิบสี่อันกับเวลอีกหนึ่งอัน
เหรอ ยี่สิบสี่แล้วเหรอ
ถูกแล้ว
ดีมากดีมากดีทำดี
แล้วก็ขุดให้มันเป็นรูปทางโล่งๆ ให้มันเป็นทางโล่งๆก่อนดิ
เดี๋ยวไปสามสามสามแฉกเลยเหรอ
ขุดให้มันเป็นทาง
ทั้งสามเลยเหรอ
ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางสามดิขุดให้มันเป็นทางโล่งๆ
เดี๋ยวขุดลึกไปหน่อยนึงจะได้สะดวกกับการหาแร่ด้วย นี่ยังถือว่าน้อยอยู่ โอเคแถวนี้แล้วกันเพราะว่าไม่อยากขุดกาเวล อ้าว
ในห้องโถง ส่วนตรงนี้ขุดละ
ตรงนี้เป็นห้องนอนเนาะ
ใช่ตรงนี้ห้องนอน
ในที่เราขุดอยู่ตรงนี้ห้องนอนนะ
เอาตรงนี้ห้องนอน อย่าเถียงมิสเตอร์จัม
ตรงไหนตรงไหน
เอาตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ห้องนอน
อ่า
ตรงนี้ห้องเก็บของ
อือฮึ
ข้างล่างห้องอะไร
ข้างข้างล่าง
ห้องเผาแร่ปะ
ห้องห้องห้องเผาแร่กับห้องห้องเผาแร่
แล้วก็เผากับห้องขุดเหมือง
ห้อง ห้องขุดเหมืองโอเค
โอเค
นี่ไงนี่เราได้มาแล้วห้อง ห้องของเรา
ทำทำประตูด้วยทำประตูด้วย โอ้แค่ครั้งเดียวนะ ครั้งเดียวมันได้ตั้งเยอะเลย
สามอัน ปั๊บ
แล้วก็ไปวางข้างบนอันหนึ่งบนสุดอ่ะ
แล้วก็มาวางข้างในอันหนึ่ง จากจากนั้นก็เลี้ยงแจ้ตัวหนึ่ง แล้วก็
เพื่อ
แล้วก็แจ้อิงลิชู
ทุย เดี๋ยววีพีเข้ามาแบนหัว
แล้ว
โอ้ไม่สนใจครับน้อยของพวกเราอยู่แล้ว
อืม อืม
รู้สึกความมั่นใจในการขับแท็กซี่
คิดไม่ออกว่าจะพูดอะไร
เออ
ใช่ไหมน้องหมาน้อย
ฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอ นึกว่าเจ้าล้างเผ่าพันธุ์หมาแล้วเนี่ย
ไข่บ้าที่ไหนมันจะล้าง ระวังหมาลงไปข้างล่างตีมันเขาไปตีหมามันอ่ะ
โกหกตี เราไม่ได้ยินเสียงหมาอะไรเลยเรายังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยทั้งสิ้น ได้ยินแต่เสียงพูดของเรากับคุณอาร์ต
สร้างเสร็จแล้ว เราจะไป
ใครอยากถ่ายคลิปเหมือนผมนะครับผม ไปโหลด M O B I Z
โอ้ย
P C
จะลดอะไรก็ได้แล้วก็เรื่องของกู
ถ้ามีอะไรที่ดีกว่าโมวิสันก็ช่วยบอกหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมใช้โมวิสันอัดนะ ไม่ใช่ขวาไหมจริงๆโมวิสันผมใช้ภาพสี่เหลี่ยมที่ผมสร้างเอง
อันนี้นี่เป็นมันเป็นมันมันนะเดี๋ยวผมจะดูให้นะให้กลางจอแล้วกัน
นี่อาร์ตเจอโคอีกแล้วว่ะ
นายไปดูประตูนายไปดูประตูเขาสร้างเสร็จแล้วเขาสร้างแบบว่าโคตรเทพ
ไม่ดินเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ด้วยดินไปดูนี่ประตูประตูโคตรเทพนายไปดู ประตูเทพเจ้านายมาดู
เนี่ยที่คุณพังแล้ว
นายประตู ประตูทั้งสามมันจะเปิด มีประตูนรกประตูสวรรค์แล้วก็ประตูประตูมนุษย์
อย่ามามั่ว
เปิดพร้อมกัน ไปดูดิมันมีสามประตู
มันแหลกใช้ได้เลยนะเนี่ยตอนขึ้นบันไดมันมึนจริงๆเลย
ตอนขึ้นบันไดมันมึน ขึ้นมาตามมาตามมา นายหันซ้ายหันขวา
หมามันเป็นไรทำไม
ไม่รู้
หมาเป็นไร
หมามันอยากกินอาหาร มันก็เลยขอไม้มากิน เฮ้ยเปิดเปิดมอนเปิดมอนเปิดมอนดีกว่า
เบอร์นะเป็น
เปิดมอนจะได้เอากระดูก และจะได้ไปเลี้ยงบ๊อบบี้
จับหมาก่อน
ดาบ หนึ่งสองกันพัง ป๊าป๊าไปออกข้างนอกเพื่อจะฆ่าซอมบี้ ฆ่า โอเคเฮ้ยไม่ใช่เพื่อจะฆ่าสกิล
ตายค่ะฆ่าพี่เอ้ยข้าจะฆ่าสเกล <laughs> รูปจะฆ่าใคร
ค่ะบ๊อบบี้เอ้ยสเกล สวัสดีบ๊อบบี้ หนึ่งเปิดอีเวนตอรี่ขามีไข่ฟองนึง คิดสู้เหรอฮะ โอ้ยรักชีวิตจะคิดสู้เมีย จำมาทั้งหมด อ้าวคิวอ้าว จะจำคิว ไอ้ ข้าจะคิวบ๊อบบี้กัน ไม่ทำข้าจะคิวบ๊อบบี้
ไอพี่ซอมบี้ มันก็บี้เหมือนกัน
แต่มันคนละบี้ไงอันนี้ I
บี้แบบเป็นปลา
อันนี้ B I E อันนี้
เฮ้ยตกน้ำ
อันนั้น B Y
ตกน้ำบีวาย
บายซื้อ
ปุ๋ยมันบีวาย
แล้ว K U Y อ่ะ
เอ่อกล้วย
เออกล้วยมันเป็นกล้วย
เฮ้ยจะจะเจอแล้วว่ะ
ไหน
นี่แถวบ้านเนี่ยแถวบ้านข้างหน้าน่ะ
เจอแล้ว
อย่าสู้กับมันนะ
สองตัวสองตัว
สู้กับมันนะมันอยู่มันอยู่
ตีมันบอกเลย ตีมัน ตีมัน โอเคได้กระดูกมาสองอัน แป๊บนึงแป๊บนึงขึ้นน้ำก่อนขึ้นน้ำก่อน นายหิวไหม หิวใช่ป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงข้าจะเก็บท้าย เดี๋ยวเติมกำลังให้ drop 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 โอเคไปเปิดมอน
คนละ
ต่อ ไปรอเช้า มอนแล้ว
โอ้เปิดตลอดเลย
โอเค
easy อ่ะ
easy แล้วก็
เฮ้ยตรงหน้าบ้านเรามีถ้ำนี่หว่า
แล้วก็ถ้าเป็นซีซั่นสองก็จะ normal
ไม่เอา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 
ถ้าซีซั่นสามก็จะเป็น
ไม่ไหวไม่ไหว
ก็จะเป็น hard
เอ็มอย่าพูดอย่างนั้นดิ easy ก็แทบไม่รอดละ
ซีซั่นสี่ก็จะเป็น
เอ็กซ์
ต่อไปก็จะเป็นโคน impossible เฮ้ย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 
หลุดเลย
แหลกบุย
ถึงกับหลุดกันเลยทีเดียวนะ โอเคจะ เดี๋ยวผมจบคลิปดีกว่านะเดี๋ยวจบคลิปพร้อมกันนะดีกว่า
ก็
เฮ้ยท่านอยู่ไหนท่านอยู่ไหนท่านอยู่ไหน
เกล เกลเกลเกล เกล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 วัดเกล ก็ ดรอปกระดูก สามอันแล้ว
เฮ้ยช่วยหน่อยเร็ว
ไหน หน้าบ้าน ชีวิตแบบลูกเมีย
เรื่องมันหนูหาหน่อย
เขาลาแล้ว
คิปเปอร์
ก็ได้ ย้าย
ข้างหลังนั่น
วายหนีแล้ว
โอเคปิดคลิปกันก่อนดีกว่ามา
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบายบายครับผม